อีกตำหนักหนึ่งคือตำหนักของพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมขุนสุทธาสินีนาถท่านเป็นพระอัครชายาของในหลวงรัชกาลที่5ท่านเนี่ยขึ้นชื่อมากเรื่องการทำห้องเครื่อง ห้องเครื่องเนี่ยเป็นคำศัพท์ในวังถ้าศัพท์ชาวบ้านก็คือห้องครัว การทำอาหารช่างอาหารช่างขนม ดังมากๆตำหนักนี้เพราะอะไร เพราะท่านคือต้นเครื่องใหญ่ในการทำเครื่องเสวย ถวายให้ในหลวงรัชกาลที่5เป็นประจำ ถ้าใครดูเรื่องปลายจวัก จะมีฉากเป็น ตำหนักของพระองค์นี้ งานเชิงช่างอาหารของท่านเนี่ยขึ้นชื่อมากๆถึงขนาดที่ว่าต่อมาเนี่ยพระองค์ดำรงพยศเป็นพระวิมาดาเธอก็เรียกกันว่าห้องเครื่องพระวิมาดาเธอ และต่อมาเนี่ยพระองค์ได้รับสร้อยพระนามเป็นกรมขุนสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัดา
เป็นที่มาของละครเรื่องปดิวรัดา
เป็นเค้าโครงเดียวกันเลยก็คือปดิวรัดาเนี่ยหมายถึง ภริยาผู้ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อสามีปิยมหาราชปดิวรัดาเนี่ยหมายถึงพระองค์ท่านนี้เป็นพระภรรยาเจ้าผู้ซึ่งซื่อสัตย์เคารพรักจงรักภักดีต่อพระราชสวามีคือองค์พระปิยมหาราช